สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเว้าลาวเนาะครับพี่น้อง ขออนุญาตเว้าลาว พูดอีสานเนาะครับเนาะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็เริ่มไลฟ์สดเป็นรอบที่ 2 นะครับ ครั้งที่ 2 แนวทางหวยนะครับ 3 รัฐบาลนะครับ วันนี้จะมาไลฟ์สดเรื่องหวย 3 รัฐบาลนะครับ ก็จะมีฮานอย ลาว และหวยรัฐบาลไทยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับแนวทางหวยนะครับ ใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับแนวทางหวย แนวทางหวยฮานอย หวยลาวพัฒนา แล้วก็หวยรัฐบาลนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับแนวทางหวยเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับแนวทางครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงแนวทางหวยฮานอยกันก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มจากฮานอย แล้วก็หวยลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดโดยรวมเลยนะครับ สำหรับแนวทางและสูตรที่ผมให้ไปนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 7 เนาะ วันอาทิตย์นะครับ หลายคนน่าจะทำงานหรือว่าหลายคนอาจจะว่างไปเที่ยวนะครับเนาะ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชม พี่น้องป้องปายนะครับ ว่างเข้ามาเบิ่งไลฟ์บ่เนาะครับเนาะ วันนี้ก็จะเริ่มจากแนวทางหวยฮานอยนะครับ หวยฮานอย แนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอย ของวันที่ หวยฮานอยของวัน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดหวยฮานอย หวยฮานอยของวันที่ 6 กันก่อนนะ ย้อนกลับไปดูของวันที่ 6 ก่อน หวยฮานอยของเมื่อวันที่ 6 เห็นไหมครับ ของวันที่ 6 ผมให้เด่น 914 เด่น 914 ก็เข้าไป 3 คู่นะครับ 94 96 2442 ตรงนี้นะครับ ในกลุ่มในสูตรที่มันออกไปนะครับ เมื่อวานแนวทางหวยฮานอย ก็เข้าไปมี 3 35 ก็เข้า 54 ก็เข้านะครับ สำหรับแนวทางก็เข้าทั้ง 4 นอยนะเมื่อวานนะ ก็เข้าทั้ง 4 นอยครับ เดี๋ยวมาดูของ แนวทาง ของวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 นะครับแนวทางหวย ฮานอยนะแนวทางหวยฮานอย ก็จะมีประมาณนี้นะแนวทางหวยฮานอยส่วนคลิปเต็มนะครับคลิปเต็มผมลงไปให้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ตั้งแต่น่าจะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะที่ผมลงไปนะตั้งแต่เช้าแล้วครับสำหรับแนวทาง ของหวยฮานอยครับวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 เนาะ ผมให้เด่น 8 4 5 นะครับเด่น 8 4 5 นะครับ แนวทางหวยฮานอยวันนี้นะ จะเป็นนอยรวมนะครับนอยรวม ก็เน้นไปทางนอย พิเศษก็ตามไล่ระดับลงมาก็จะเป็นนอย ปกตินอย VIP เนาะ ก็นอยเฉพาะกิจก็มีบ้างนะ สำหรับวันนี้ผมให้เด่น 8 และ 4 5 นะครับ 8 4 5 ก็ลองไปจับคู่กันดูครับ แต่วันนี้ในกลุ่มสูตรนะครับจะเด่นมากเลยครับจะเด่นมากในกลุ่มสูตรตรงนี้ เห็นไหมครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ครับแนวทางหวยฮานอยใครที่ดูคลิปนี้ไลฟ์นี้ไม่ทันก็เข้าไปดูใน คลิปเต็มผมได้นะผมลงไปให้แล้วนะ ในคลิปเต็ม คลิปเฉพาะ ก็หวยลาวนะครับก็แยกเป็นมีหวยฮานอยหวยลาวหวยไทยนะครับผมลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางเนาะ เดี๋ยวไปตามกันต่อครับสำหรับแนวทาง หวยลาวนะครับแนวทางหวยลาวแนวทางหวยลาวผมแยกเป็น4คลิป ผมลงให้หมดแล้วนะครับผมลงให้หมดแล้ว ของวันที่8 กรกฎาคม 2567 เนาะ ส่วนแนวทางหวยลาวนะครับหวยลาวที่ผมให้ไปของวันที่5 กรกฎาคมน่ะก็มีเข้าสูตรบนนะครับสูตรบนตายตัว แต่ ที่ผมจดให้ในสูตร มันเข้าตัวกลับ 6556 เข้าตัวกลับ ผมให้เด่น61เข้าตัวกลับ6556ก็เข้าแต่ในสูตรเนี่ยถ้าไล่จาก5ลงมา6ก็จะเป็น56เนาะ ก็เข้าไปนะวันที่5ส่วนวันที่8ส่วนของวันที่8กรกฎาคม 2567 นะครับหวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนา ในสูตรเลขล่างนะครับสูตรเลขล่าง2ตัวนะครับสูตรเลขล่างเนาะ ผมให้632นะครับเด่น632เห็นกันไหมครับ เด่น632นี่ผมก็คัดออกมาให้ในสูตรนะครับคัดออกมาให้ มี3ตัวและ2ตัวนะ ใครที่ชอบตัวไหนก็ลองตัดเล่นดูครับเลขเด่นเข้าทุกงวดนะเลขเด่นแต่ว่า ตัวที่ผมตัดออกมาให้เนี่ยส่วนมากจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนาะแต่เลขเด่นเนี่ยมาตลอด มาทุกงวด อยู่ในกลุ่มสูตรตรงนี้ สูตรเลขล่างเนาะ สูตรเลขล่างก็จะมี3ตัวพวงมาด้วยเนาะ ไปดูสูตรบนนะสูตรบนนี่งวดก่อนเข้าสูตรบน สูตร2ตัวบน เลข2สูตรตรงกันครับ มี2และ3ตรงกันนะ นี่ครับสูตรบน นี่คือหวยลาวพัฒนาประจำวันที่8กรกฎาคม2567นะครับ ก็ตามสูตรครับ328ครับเด่น328ผมก็ตัดออกมาให้3ตัวและ2ตัวก็จะดูเยอะหน่อยนะ ใครที่ชอบเลขเด่นก็ตัดเล่นได้ครับ32 3223หรือไม่ก็2882อ่ะ นี่คือสูตรนี้เข้าไปงวดที่แล้วของวันที่5กรกฎาคมนะครับสูตรนี้นะ ใครที่ดูไม่ทันนะก็ ค้นดู ในช่องของผมได้นะช่องของผมก็จะมี ลงให้แล้วเรียบร้อยลงไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วลงตั้งแต่วันที่6มั้ง ลงไปตั้งแต่วันที่6แนวทางเนาะ ผมจะแยกเป็น แต่ละสูตรนะในคลิปผมจะแยกเป็นสูตร1สูตร2สูตร3นะ เวลาผมจะมีอยู่3สูตรเนาะ งวดที่ผ่านมาวันที่5ก็เข้าชุดบนสูตรตัวบน5 6นะครับเข้าตัวบนเนาะ นี่จะเป็น สูตรที่2แนวเลขบน ก็ มาดูสูตรที่3นะครับสูตรที่3ก็จะเป็น สูตรใหม่ล่าสุดเลยสูตรนี้ เลขชนกันนะครับเลขซ้นกันครับพี่น้องชนกัน2หลัก2ครับ สูตร1สูตร2สูตร3มาเลข2ครับ อ่ะนี่คือ เลข2นะครับเนี่ยตรงนี้ ชนกันนะครับ0 4 2 0 5ผมสูตรนี้ผมให้เด่น205ในกลุ่มสูตรผมก็ตัดออกมาเรียบร้อย มีชนกันเลข2นะทั้ง3สูตรเลยแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่8กรกฎาคม2567นะครับ เห็นกันไหมครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับแล้วก็หวยฮานอยหวยฮานอยผมก็ลงให้แล้วนะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว และหวยรัฐบาลผมก็ลงสูตรที่1ให้ไปแล้วเหลือสูตรที่2สูตร1สูตร2นี่ไม่พลาดนะครับหวยไทยงวดที่แล้วหวยไทยก็เข้า89ทุกอย่างนะครับเน้นย้ำนะทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ โปรดพิจารณากันด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยไทยหวยลาวหวยฮานอยเนาะ หวยลาวก็จบไปแล้วนะครับหวยลาว ก็ย้อนกลับไปดูในคลิป ที่ผมลงให้นะครับผมลงให้ไปแล้วผมแยกมีฮานอย ลาวมี3สูตรผมลงไปหมดแล้ว แล้วก็หวยไทยก็ลงไปแล้ว1สูตรก็เหลืออีก1สูตรนะครับสำหรับแนวทางหวยไทยเนาะหวยรัฐบาลไทย วันนี้ก็ อยู่ในไลฟ์เนี่ยผมจะนำเสนอหวยรัฐบาลไทยทั้ง2สูตรเลยสูตรที่2ผมยังไม่ปล่อยแต่ว่าวันนี้จะปล่อยในไลฟ์เลยนะครับ ก่อนจะไปดูของวันที่16เดือนกรกฎาคมนะ ย้อนกลับมาดูของวันที่1กรกฎาคม2567นะ8998ตรงนี้นะ งวดที่แล้ว ผมให้เด่น479เด่น479ก็เข้า8998เข้าตัวกลับ หวยรัฐบาลไทยเนาะครับ ในกลุ่มสูตรครับ นี่คือสูตร ของเมื่อวันที่1กรกฎาคม2567นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่1หวยรัฐบาลไทยของผมเลยเข้าไม่เข้าก็รอลุ้นกันนะครับ วันที่16กรกฎาคม2567นะครับผมให้เด่น มี4มี7อีกแล้วครับพี่น้อง473ชอบไหมครับ473 473อยู่ในกลุ่มสูตรนี่คือสูตรนะครับฝั่งนี้สูตร อันนี้คือตัวที่ผมตัดคัดออกมาให้พี่น้องแล้ว เลข3ตัว2ตัว เท่าที่ดู มีเลขดังอยู่ในกลุ่มสูตรของผมด้วยนะ เลขดัง มีนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะผมไปหาลอตเตอรี่มาวันนี้หาลอตเตอรี่มา ไม่มีนะ ไป2ที่3ที่ไม่มีครับวันนี้ ไปเมื่อตอนเช้าและตอนเที่ยงไม่มีครับ เราต้องหาไปเรื่อยๆครับ นี่คือสูตรที่1หวยรัฐบาลไทยประจำวันที่16กรกฎาคม2567นะครับ นี่คือกลุ่มสูตรนะครับ473 473ตรงกัน134ส่วนตัวล่างนี้สูตรผมให้เด่น5ก็มาชนกันกับในสูตรนี้5ผมก็จะคัดออกมา คัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ผมให้เด่น 473 สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเน้นย้ำนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ ก็ มีเวลานะครับเลือกซื้อลอตเตอรี่กันได้นะครับ ยังมีเวลาเนาะ ก็ลอตเตอรี่เพิ่งวางขายกันเป็นวันแรกหรือวันที่2นี่แหละครับก็หาซื้อกันได้ครับ เอาละครับมาถึงไฮไลท์ของ ไลฟ์สดนี้แล้วนะครับก็จะมี สูตรที่2ของหวยรัฐบาลนะครับ ในคลิป ยังไม่ได้ปล่อยออกไปนะครับคลิปเฉพาะสูตร2ยังไม่ปล่อยออกไปผมจะปล่อยในไลฟ์สดไลฟ์นี้เลยแล้วกันนะ ก็ มีชนกันเหมือนกันครับหวยไทยหวยรัฐบาลไทยกับสูตรเมื่อกี้ที่ผมนำเสนอไป ชนกันเหมือนกันครับ เห็นอะไรไหมครับ ชนกันไหม7 4ชนกันไหมครับ7 4 4 7ผมให้เด่น7 1 4 7 1 4นะครับสำหรับสูตร2หวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรนี้ ก็ไม่น่าพลาดเหมือนกันครับสูตรนี้ ใครที่ชอบนะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อจะไม่พลาดแนวทางหวยรัฐบาลไทยหวยลาวหวยฮานอยเนาะ ผมก็จะให้3แนวทางนะครับหวยไทยหวยรัฐบาล หวยรัฐบาลไทยหวยลาว แล้วก็ หวยฮานอยเนาะหวยฮานอยนี่ผมอัปเดตลงทุกวันอยู่แล้วนะครับ อยู่ในกลุ่มสูตรนะครับ เลขตรงกันนะครับกับสูตรเมื่อกี้นะเลขตรงกัน แล้ววันนี้ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ หาไม่เจอเหมือนกันครับ มีคนมาเหมาเหมือนกันครับมีคนมาเหมาเลขลอตเตอรี่ตัวนี้ มีคนเหมาไปแล้วแม่ค้าบอกนะครับมีคนเหมาไปแล้ว ก็ ใครที่ดูไม่ทันก็ไปดูในคลิป เฉพาะในแต่ละสูตรของผมนะครับผมจะอัปเดตลง ทุกสูตรนะครับที่ผมจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะ ของหวยลาว หวยฮานอยผมอัปเดตลงไปแล้วส่วนหวยลาวผมอัปเดตลงไปตั้งแต่วันที่6หลังหวยออกผมอัปเดตเลย ไม่รอนะสำหรับแนวทางหวยลาวนะ ส่วนหวยฮานอยผมอัปเดตลงไปเมื่อเช้านะครับเป็น คลิปเดียวมีคลิปเดียวนะครับหวยฮานอย หวยฮานอยก็จะเป็น ในเป็นนอยรวม ส่วนมากจะเน้นไปทางพิเศษนอยพิเศษแล้วก็นอย ปกตินอย VIP นะไล่ลำดับลงมาครับ ส่วนหวยเราก็อัปเดตลงไปหมด แล้วเนาะตั้งแต่วันที่6แล้วก็วันนี้ก็อัปเดตบ้างคลิปหนึ่งครับ ส่วนหวยรัฐบาลไทยก็อัปเดตลงไปตั้งแต่เมื่อวานเหมือนกันครับ1คลิปก็จะเป็นสูตรที่1สูตรที่1เนาะผมก็อัปเดตลงไปแล้ว สูตรที่2ของหวยรัฐบาลไทยนะครับผมก็จะทยอยอัปเดตลงเย็นวันนี้นะครับเย็นวันนี้เนาะ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลและก็หวยฮานอยหวยลาวนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ หวยลาวของผมก็เข้าเป็นสูตรบนนะเมื่อวันที่5เนาะเข้าเป็นสูตรบนเนาะ สูตรเลขบนครับหวยลาว ที่เข้าไปนะครับ6556นี่ของวันที่5หวยลาวนะ ที่เข้าไป เดี๋ยวให้ย้อนให้ดูเลขบนของวันที่8เนาะ เลขบนของวันที่8นะครับหวยลาวนะตัวนี้นะครับ เห็นแล้วแคปไว้ครับแคปไว้ครับแคปหน้าจอไว้ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ จากที่ไลฟ์มาก็ ราวๆ17 นาทีเนาะ วันนี้แนวทางหวยรัฐบาลก็นำเสนอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูในช่วงท้ายนะครับไม่ทันก็ย้อนกลับไปดู พิมพ์ชื่อช่องก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าออ่างจุดนะครับโอเล่บ้านนานะครับอาจารย์โอเล่บ้านนา เข้าไปดูคลิปผมอัปเดตลงไปให้แล้วนะครับคลิปผมอัปเดตลงไปให้แล้ว ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยหวยลาวหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็ หวยของเราก็มีเข้ามีหลุดเนาะก็ ทุกคนก็เชื่อว่า ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ไหนเนาะก็มีเข้ามีหลุดบ้างครับแนวทางเนาะ สุดท้ายแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปอัปเดตลงทุกวันเนาะสำหรับคลิปนี้คลิปไลฟ์นี้ก็ขออาจารย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ